สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะลูกสำหรับวันนี้นะครับป .2 มาสเตอร์จะให้นักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัดนะครับหรือแบบทดสอบออนไลน์เดี๋ยวเข้าไปพร้อมๆกับมาสเตอร์นะครับหลังจากที่มาสเตอร์ส่งลิงก์ให้นักเรียนแล้วนักเรียนกดเข้าไปที่ลิงก์เว็บไซต์ของมาสเตอร์ได้เลยนะครับชื่อเว็บไซต์ดนตรีโรงเรียนดาราจรัสนะครับ เมื่อนักเรียนกดเข้าไปแล้วนะครับ นักเรียนจะเจอหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมลูก นักเรียนก็แค่เลื่อนขึ้นมาเฉยๆนะครับมาสเตอร์จะมีตารางเรียนให้ด้วยนะครับ ส่วนในนั้น หลังจากนั้นนักเรียนก็เลื่อนขึ้นมา จนกระทั่งมาเจอคำว่าเช็คชื่อรับใบงานสัปดาห์นี้ในกรอบสีชมพูนี้นะครับ จะมีด้านล่างขึ้นมาเลยว่าใบงานดนตรีป .1 ป .2 ป .3 ป .4 และวิชาทัศนศิลป์ป .1 ให้นักเรียนกดเข้าไปที่ใบงานวิชาดนตรีป .2 ได้เลยครับ หลังจากกดเข้าไปแล้วนะครับ จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าดนตรีป .2 ใบงานที่ 1 เรื่องการจำแนกแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนกรอกชื่อนามสกุลเลยครับ มาสเตอร์จะยกตัวอย่างการกรอกของมาสเตอร์ด้วยนะ ไชยสิทธิ์ นามสกุลพุ่มสุข แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็กดชั้นด้วยนะครับมาสเตอร์อยู่ชั้นป .2/1 จากนั้นเลขที่ใส่ด้วยเป็นตัวเลขนะครับ เขาบอกว่าโปรดระบุเป็นตัวเลขมาสเตอร์ก็จะใส่เลขที่ของมาสเตอร์เลขที่0นะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็เลื่อนลงมาครับทำใบงานได้เลย ใบงานบอกว่าไงบ้าง คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนจำแนกเครื่องดนตรีแต่ละประเภท โดยใส่เครื่องหมายถูกในช่องประเภทเครื่องดนตรีมาสเตอร์เจออะไรบ้างครับมาสเตอร์เจอเครื่องดนตรีชิ้นที่ 1 ข้อที่ 1 คือซอ ซอเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสีนะครับมาสเตอร์ก็ติ๊กไปที่ช่องสีแบบนี้นะครับ ง่ายๆมีแค่ 10 ข้อ เดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะครับ วันนี้มาสเตอร์ก็จะทำให้ครบไปพร้อมๆกับนักเรียนเลย สมมุติว่ามาสเตอร์ใส่ไปแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะครับ อย่าลอกนะครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนกดคำว่าส่ง แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นข้อความมาว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้ว แล้วก็จะดูคะแนนก็ได้นะครับ หรือจะไม่ดูคะแนนก็ได้นะครับ ถ้าไม่ดูคะแนนนักเรียนก็กดออกได้เลย เป็นอันว่าเสร็จสิ้น มีเท่านี้เองนะครับ ง่ายๆ ใครไม่เข้าใจนะครับ เปิดคลิปมาสเตอร์ย้อนดูนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ